ครับ สวัสดีครับผม อะไหล่รอกครับ พอดีรื้อบ้านมันเยอะเกิน เผื่อมีคนสนใจเอาไปใช้งานนี่กล่อง บี จี สิบห้า ครับ อะไหล่รอกมีทั้ง รุ่นเก่าและรุ่นใหม่ครับ อันนี้ไวกิ้ง นี่ครับ มีเป็นตัวเลยก็มีครับ นี่รอกยิงปลา หลักๆก็จะเป็นรอกยิงปลารอกใครอยากได้เข้ามาเอาเลยครับผม พอดีรื้อเก็บบ้านเขาจะเทหน้าบ้านไม่มีที่เก็บของ อะไหล่รอกมีทั้งส่วนมากจะเป็นรุ่นเก่าๆครับที่หาอะไหล่ยากเผื่อนานาท่านไหน สนใจอยากได้อยากเอาไปใช้เพื่อมีประโยชน์กองไว้หลายปีก็ไม่มีประโยชน์ครับ นี่ครับ ในถุงนี้จะมีเป็นชุดเป็นรุ่นเลยครับ ทั้งรอกหยดน้ำ อะไหล่รอกบางชิ้นที่หายากๆเป็นรอกรุ่นเก่าก็ยังมีครับ บางตัวยังใช้งานได้ดีอยู่ นี่ครับ มีทั้งอะไหล่รอกหยดน้ำรอกอะไหล่รอกยิงปลา บางชิ้นยังใช้งานได้ครับใช้งานสมบูรณ์ ครับ นี่ครับรอก กระปุกไดว่าเป็นรอกยิงปลาครับรุ่นนี้ ผมเก็บไว้หน้าบ้านครับ นะท่านไหนอยากเอาไปใช้เป็นอะไรหรือว่า หาอะไรไม่ได้อาจจะมีอยู่ในนี้ครับ ว่างๆเข้ามาแวะดูเลยครับผม ไม่ได้ขายครับให้ฟรีครับผม เพราะเก็บไว้ก็มันไม่มีที่เก็บ พอดีเขาจะรื้อหน้าบ้านใหม่เทปูน นี่ครับ พวกหัวนกกระจอกรอกรุ่นเก่าๆ บางตัวก็ยังใช้งานได้ครับ เพราะว่าขี้เกียจซ่อมหาอะไรซ่อมยาก เพราะรอกเดี๋ยวนี้ผลิตออกมาเยอะ พังแล้วส่วนมากจะทิ้งหมดครับผม นะครับ นะท่านไหนสนใจลองแวะเข้ามาดูครับผม ไม่ได้ขายครับ เผื่อมีตัวไหนใช้ได้ก็เอาไปเลยครับผม ขอบคุณครับ